สวัสดี วันนี้ ก็อยากจะ พูดถึงเรื่อง สมาธิต่อ เพราะว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ย สมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ทำสมาธิ ถ้าไม่ได้ทำสมาธิก็ไม่ได้ตรัสรู้ และทีนี้สมาธิเนี่ย มันมีอะไรที่เรียกว่าเป็น ผลของสมาธิหรือจุดมุ่งหมายของสมาธิ ก็คือพลังจิต เพราะฉะนั้น การสร้างพลังจิต จึงถือว่าเป็นหน้าที่ ของผู้ที่ทำสมาธิ ในเมื่อบุคคล ได้เดินเข้ามาสู่หนทางที่ถูกต้อง หมายความว่า ทำสมาธิ ในทางที่ถูกต้อง ก็จะถือว่า ได้เข้าหนทางอัน ที่จะนำบุคคลผู้นั้นไปสู่ที่สุดทุกข์ หรือ นำบุคคลผู้นั้นไปสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดชาติหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าการเดินหนทางที่ถูกต้อง พระองค์ได้ทรงแสดงถึงสัมมาสมาธิ คือการทำสมาธิที่ถูกต้อง การทำสมาธิที่ถูกต้องนั้น ก็จะต้องทำสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิก็คือการเดินสายกลาง เดินสายกลางก็แปลว่าการเดินทางพอดี เพราะฉะนั้นการเดินทางพอดีเนี่ย มันจะทำให้บุคคลนั้น ไม่ต้องช้าเกินไปและไม่ต้องเร็วเกินไป อย่างนี้ แต่ถ้าหากว่า จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องทำสมาธิถึงหลายอสงไขยปี นานมาก แต่นั่น นานๆถึงจะมีพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นมา ก็เนื่องจากแต่ละพระองค์จะต้อง บำเพ็ญบารมี นานมาก แต่การบำเพ็ญบารมีนั่น ก็คือการสร้างสมาธิ ในแต่ละชาติที่พระองค์เกิดขึ้น พระองค์ก็ทำสมาธิ เพื่อเอาพลังจิตนี้สะสมไป เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นสาวก เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำถึงหลายอสงไขย ขออย่างเดียวก็ให้เดินทางที่ถูกต้องเท่านั้น เมื่อเดินทางที่ถูกต้องไปแล้วเนี่ย ระยะทางมันก็สั้นเข้า เพราะฉะนั้น ในเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ ใหม่ๆ ตอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆนั้น พระองค์ต้องการที่จะไปโปรด อาจารย์สององค์ ที่พระองค์เคยไปศึกษา อาจารย์สององค์นั้นสำเร็จอรูปฌาน พระองค์ก็เลย ต้องการที่จะไปแก้ไข และแนะนำให้ แต่ว่าได้ตายไปเสียแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พระองค์ก็รำพึงในใจว่าชิบหายเสียแล้วจากคุณอันใหญ่ คำว่าชิบหายเสียแล้วจากคุณอันใหญ่นี่มันเรื่องใหญ่มาก ก็คือการไม่เดินทางพอดี เพราะว่าเมื่อไปอยู่อรูปฌานแล้ว พอเวลาตายไปแล้วนี่ไปอยู่ จิตนี่มันจะไปอยู่ในชั้นพรหม ตั้งแสนล้านปีโอ้นับไม่ถ้วน มันนานโพดกว่าจะได้กลับมาแต่ละทีกลับมาแต่ละทีบางทีก็หลงฌานต่อ มันก็ ไปอยู่ที่ฌานนั้นก็เรียกว่าไม่จบสักที เพราะฉะนั้น พระองค์ได้ตรัสรู้ คือรู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่า หนทางกลางนี้จะเป็นหนทางที่พอเหมาะพอดีแก่ทุกๆคนดังนั้น เมื่อ พวกเราต้องการอยากจะพ้นทุกข์ ผู้คนเราต้องการอยากจะได้พระนิพพานกัน อยากจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้พระนิพพาน แต่ว่าที่เราปรารถนานั้น มันก็จำเป็นที่จะต้องสร้างให้สมดุลสมเหตุสมผล คำว่าสมเหตุสมผลนั้น ก็คือการดำเนินหนทางสายกลางนี่เอง เมื่อหนทางสายกลางแล้ว หากว่ายังไม่ได้สำเร็จ จะหากว่าจะต้องตายไป มันก็ จิตวิญญาณที่ได้ทำสมาธิเอาไว้ไปสู่ชั้นรูปภพก็ไม่นานนัก กลับก็กลับมาเกิดแล้วก็ดำเนินการต่อไป เมื่อดำเนินการต่อไปก็เป็นนิสัย เมื่อเป็นนิสัยนิสัยนั้นก็จะติดตัวของบุคคลนั้นไปทุกภพทุกชาติ ในเมื่อ ได้เวลาแก่กล้าขึ้น มันก็สำเร็จขึ้นมาได้ เช่นอย่าง ท่าน สังกิจจสามเณร สามเณรเล็กอายุเจ็ดขวบ เนี่ยสามเณรเล็กอายุเจ็ดขวบนั้น แม่ของเธอ ได้ ตายไปทั้งกลม หมายความว่า แม่ได้ตายไปแต่ลูกในท้องไม่ตาย แล้วก็ เขาก็เอาไปเผา เมื่อเอาไปเผาแล้วตื่นเช้าขึ้นมาสับเปลือไป ดูที่ไหนได้เด็ก นอนไม่ ไฟไม่ได้ระคายผิว นอนอยู่ในกองไฟก็เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงไว้ก็เอาไปถวายพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อไปถวายพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ทุกคนเขาก็มีพ่อกันคนนี้เขาไม่มีพ่อ เขาก็ เสียใจ แล้วก็ ขอไปบวช เมื่อไปบวชแล้ว สังกิจจสามเณร ก็ไปอยู่กับพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็แนะนำให้ทำสมาธิในหนทางพอดี เณรนั้นมีนิสัยวาสนาคนที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์น่ะทำยังไงเสียก็ไม่ตายต้องได้สำเร็จจนได้ แม้จะเอาเข้าไปเผาไฟก็ไม่ตายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาสมบูรณ์แล้วมันก็เกิดขึ้น สังกิจจสามเณรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในเวลาต่อมา และสังกิจจสามเณรก็มีประวัติ น่าฟัง ในครั้งนั้นมีพระภิกษุหกสิบองค์ ลาไปทำสมาธิในกลางป่า ลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็รู้ว่าภัยจะเกิดขึ้น กับพระภิกษุหกสิบองค์นี้ ก็จึงได้ให้สามเณรสังกิจจาอายุเจ็ดขวบเนี่ยไปอยู่ด้วย พระก็ไม่อยากได้กลัวว่าเณรไปทำความรำคาญ พระสารีบุตรก็บอกว่าเณรไม่ทำอย่างนั้นหรอกเณรเขาเป็นพระอรหันต์แล้ว เขามีแต่จะช่วยเหลือ ก็เป็นอย่างนั้นเมื่อไปอยู่ในป่าแล้วก็มีคนกินเดนคนหนึ่ง มาอยู่กับพระ แล้วเขากินข้าวอร่อยมีเนื้อมีหนังแล้วเขาก็อยากจะไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมญาติก็ เดินไปในป่าดงโจร โจรก็ กำลังจะเอาคนถ้าใครเดินมาที่นั่นแล้วมันก็จะจับปาดคอแล้วเอาเลือดในคอเส้น พระเจ้า ตาคนนั้นก็ไปทางนั้นพอดี โจรก็จับ จับแล้วคนนั้นมันก็ถามว่าเจ้าฉันทำไมเจ้าฆ่าแกเอาเลือดในลำคอเส้นพระเจ้าไอ้คนนั้นมันฉลาดไอ้คนกินเดนมันบอกว่า ฉันเนี่ยกินเดน พระทั้งหากละที่เขาอยู่นั่นน่ะตั้งหกสิบองค์อ่ะ เเขาไม่ได้กินเดน ถ้าเลือดในคอของพระน่ะมันจะพระเจ้าแกมันจะ ดีใจมากกว่า พวกโจรก็เชื่อ แล้วก็ให้คนนั้นน่ะนำไป เมื่อนำไปแล้วก็ประกาศให้พระมาองค์หนึ่งมันจะเอา พระก็ ยอมเสียหมดทั้งหกสิบองค์ละแต่ทีนี้ ในทันทีนั้นก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ สามเณรก็ยกมือขึ้นบอกว่าผมมาในเรื่องนี้แหละขอให้ผมไป แล้วก็เณรก็ยกมือเออก็ยื่นมือให้โจรจับเอาไป พอโจรจับเอาไปแล้วเนี่ย เออเขาก็ต้องตัดคอนะ มีด เขาก็มีดนี่ฟันคอเณรก็ฟันไม่เข้า ฟันที่สองอีกก็ดาบก็งอ พอฟันที่สามดาบหักเลย พวกโจรก็ เลย เลื่อมใส ว่าโอ้โหเณรนี้มันเก่งขนาดนี้ก็ขอเป็นลูกศิษย์เณร แล้วก็เอาโจรทั้งห้าร้อยบวชเป็นพระ แล้วก็เณรสังกิจจะ พระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตให้เป็นพระตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แล้วก็เป็นหัวหน้า นำโจรเหล่านั้นเป็นพระภิกษุเที่ยวประกาศพระพุทธศาสนา อย่างนี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องถือว่า เราจะต้องปฏิบัติในทางที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะสามารถบรรลุได้ เพราะฉะนั้นบางคนนี่ก็คิดว่าอยากจะเอาให้มันสำเร็จ เร็วๆโอ้ยพยายามทำแต่มันก็ สำเร็จไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องทำไปตามขั้นตอนที่มันจะสำเร็จขึ้นมาได้ ขอให้เข้าใจว่าการทำสมาธิเนี่ย จุดประสงค์จริงๆคืออะไร คือการสร้างพลังจิต เมื่อเราสร้างพลังจิตมากน้อยเท่าไหร่เราก็เก็บไว้เท่านั้น แล้วมันก็จะไม่หายจากตัวเรา ก็จะเป็นอุปนิสัยก่อตัวไปจนกระทั่งถึงความสำเร็จ ด้วยเหตุนั้นท่านทั้งหลายสัมมาสมาธิหนทางกลางจึงเป็นทางที่ พระพุทธเจ้าแนะนำไว้พวกเราก็จงพากันดำเนินไปตามหนทางนี้ก็จะสำเร็จได้สมความประสงค์สวัสดี